โอ้ยปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้ ข้างในมีใครอยู่ข้างในเปล่ากูถามไปงั้นแหละกูไม่สนหรอกยังไงเดี๋ยวกูก็เปิดอยู่ดีไอ้เหี้ยกูไม่สนละเปิดแม่งฟู่โอเคไม่มีใครเยี่ยมไหนดูที่ห้องนี้มีขี้ลอยอยู่หรือเปล่าวะ กูละเสียวจริงเลยขี้ลอยไหนดูสิ โอเคไม่มีขี้ลอยเยี่ยมมากขี้ได้ โอ้ยเยี่ยมเอาเหี้ยกูลืมปิดประตูห้องน้ำช่างแม่งเถอะไม่มีใครมาหรอกวัดร้างแถวนี้ เหยียดหลอนชิบหายกูก็หลงเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ อ้าวไอ้เหี้ยนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยวัดร้างแม่งไฟดับ ทำไงดีวะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวกูรีบขี้รีบไปกูไม่อยู่นานหรอกไอ้เหี้ยวัดส้นตีน แม่งแถวนี้ก็ไม่มีปั๊มด้วยสิเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยกูไม่สนแล้วไอ้สัตว์ ขี้ลืมกดช่างแม่งทิ้งไว้งั้น ไปเร็วมอไซค์แว่นๆคู่ใจไปลูกพ่อ สตาร์ทติดง่าย ได้เกียวไปเลยปู้ ไหนบอกสตาร์ทติดง่ายอ๋อรถไฟฟ้าอู้ ลาก่อนไอ้วัดโง่ไอ้เหี้ยเซเว่น ตัวอะไรนะ ไอ้เด็กเหี้ยห้องน้ำมีตั้งหลายห้องมึงเสือกเคาะเข้ามาห้องที่กูขี้อยู่หายแป้งล่าเป็นปิกาจู มึงเจอกูล้างแค้นแน่ไอ้เด็กเหี้ย เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ย ไอสัตว์มึงใช่ไหมมึงตัวเหลืองๆใช่ไหมที่มาขวางรถกูไอ้ทางเดินเยอะแยะมึงไม่เดินมึงมาอยู่กลางถนนมึงคิดได้ไงมึงอยากตายแล้วไอ้เหี้ย รถกูก็ยังผ่อนไม่หมดเนี่ย มึงจ่ายได้ไหมไอ้ตัว ไอ้สัตว์มึงหันหน้ามาคุยกูดิ มึงหันหลังทำไมวะไอ้สัตว์ฮะมึงตอบกูสิ ที่เยอะแยะให้เดินมึงไม่เดินมึงมาเดินกลางถนนมึงเอ๋อหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ทางม้าลายด้วย มึงอยากตายใช่ไหม พ่อมึงตายเหี้ยกูจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของกูอย่าเสือก
Legends never die. And the world's calling.